ค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
ก็เอาเอาความจริงแบบจากใจเลยนะคะ ตอนที่พี่บาสติดต่อมาแล้วบอกว่าอยากอยากแบบอยากลองร่วมงานด้วย
อ่า
เราอยากร่วมงานกับพี่บาสอยู่แล้วจากแบบผลงานของเขาอย่างเขาดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแฟนหนังเขามาอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็
เอฟ ซี
พอพอพี่บาสบอกว่ามีคุณบ่องกาไวเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
ตอนนั้นในใจเรานะ แค่เขานึกถึงเราแล้วเขาได้ดูเทปที่เรา
อืม
casting อ่ะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่แบบฟินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็โชคดีที่ เทปที่มัน audition มันผ่านก็ดีใจค่ะเพราะมันก็ได้กลับมาทำงานที่เรารักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พี่นุ่นคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไง เพราะว่าเรื่องก่อนนั้นมันก็แบบคนก็แบบมี quote คำพูดที่แบบแกมาบอกอะไรตอนนี้วะ
จำจำภาพไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออใช่
อะไรเงี้ย เรื่องเรื่องนี้เราเราคิดว่ามันจะมีประโยคเด็ด ในหนังเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้คิดขนาดนั้นค่ะแต่นุ่นแค่รู้สึกว่าตอนนี้พอเราโตแล้วเนาะจากเล่นเพื่อนสนิทตอนอายุยี่สิบสองตอนนี้นุ่นปีนี้นุ่นสี่สิบ
อ่า
เราเลยรู้สึกว่ามันคือการทำงานเป็นทีมจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะให้อะไรกับคนดูมากกว่าความบันเทิงแต่เหมือนที่พี่บาสบอกอะค่ะว่าแต่ละคนอาจจะได้สิ่งที่มันสะกิดตัวเองไม่เหมือนกันแต่อยากให้อยากให้ดูเพราะว่า พอมาดูด้วยวัยแบบนี้เรารู้สึกว่ามันให้ข้อคิดหรือมันให้อะไรเราเยอะมากตอนเล่นเราก็รู้สึกจริงๆยิ่งมีครอบครัวด้วยยิ่งอินค่ะ
อ่าฮะกับคุณสามีว่าไงอะคะจะได้กลับไปแบบย้อนวันวานวันที่แบบอืมนาง
ตรงกับชีวิตไหมคะแบบเออ
มีไหม
เออ
one for the road like that
อ๋อ ไม่ไม่ตรงไม่ตรงเออคือคุณสามีเรา คือในเรื่องกับกับชีวิตจริงอะคนละคนละขั้วเลยค่ะแต่อย่างน้อยมันพอเล่นหนังเราก็กลับไปกอดพี่ท็อปนะ
อืม
เออ
โอ้ยจริง
อืม
กำลังใจ
ๆไม่เรารู้สึกว่าสุดท้ายตอนเราเล่นเองเรารู้สึกว่าครอบครัวคือมีคุณค่ามาก
อืม
ไอตอนอยู่ด้วยกันก็จะแบบจิกกัดกันเบาๆอะเนาะแต่งงานกันมาหกปีจะเจ็ดปีแล้วอะไรเงี้ยแต่แล้วมันก็จะห่างหายความหวานแหวว
เออ
เออ
นี่ตัดออกดีๆนะคะเดี๋ยวนางดูอยู่ <laughs> อ๋อใกล้วาเลนไทน์
ใกล้วาเลนไทน์ด้วยเนาะ
เออ
ด้วยคือคือมันจะมีความจิกกัดกันเบาๆอะไรเงี้ยแต่พอพอไปเล่นหนังแล้วอะค่ะรู้สึกแบบ การมีครอบครัวและชีวิตครอบครัวที่ดีแล้ววันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งที่นั่งกินข้าวกันแบบไม่ต้องจับมือกันตลอดอะมันมีความสุขมากก็เลยแบบกลับไปแล้วไปกอดเขา
อืม พี่ท็อปงงไหมฮะกลับไปปุ๊บกลับไปก่อนเลย
อะไรเงี้ย เอองงงงค่ะปกติ
พี่ท็อปว่าไงบ้าง
นางก็ถามว่า เออ หนังมันมันหนักหรือเปล่า <laughs> เหมือนแบบ
เออ
มีปัญหาตอนทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆคือ เออมันมันให้อะไรกับนุ่นมากนุ่นก็ค่อนข้างอินกับการเล่นตัวละครตัวนี้ค่ะ
ก็เรียกว่าตัวละครนี้ทำให้รักสามีมากขึ้น
ใช่
อืมหัวปักหัวปั๊มเลยไหมคะพี่นุ่น
ก็คืออะไรที่ ที่มันเคยเป็นข้อจุกจิกแล้วทะเลาะกันหรือแบบอะไรเงี้ยมันลืมไปหมดเลยอะค่ะมันกลายเป็นว่าวันนี้มีเขาอยู่อุ้ยน้ำตาจะไหลอ๋อพูดเล่น
โอ้
คือวันนี้มีเขาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ที่ดีมากที่แบบไม่ต้องมีของให้กันไม่ต้องหวานหวานใส่กันแต่ว่ามันเป็นวันธรรมดาที่ดีคือ
ค่ะ
มีคุณค่ามาก
อืม
ทะเลาะกันน้อยลงด้วยไหมคะ
ทะเลาะกันน้อยลงไหมดีขึ้นค่ะไม่ค่อยทะเลาะส่วนมากเราทะเลาะกันเถียงกันเรื่องงานมากกว่า
ดีขึ้น อ่
ค่ะ
เออค่ะ
า
อย่างวาเลนไทน์นี้เตรียมอะไรพิเศษไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
เออหรือมีลุ้นอะไรไหมสำหรับตัวเอง
เอาจริงนะตั้งแต่เป็นแฟนกันมาจนถึงตอนนี้สิบสามปีไม่เคยได้ดอกไม้จากเขาเลยค่ะ
เอาล่ะปีนี้
เออ
เออ
แหละปีนี้ปีนี้ต้องได้แน่ๆ
บอกเลยค่ะ
พี่เนี่ยจะเป็น
พี่นุ่น
โอกาส
เออ
One for the road แล้วแหละ
พิเศษ
พี่ท็อปคะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น <laughs> ขอโทษค่ะสามีค่ะ <laughs> ไม่ไม่ได้อยากได้ค่ะคือแค่นี้นุ่นโอเคแล้วแต่แต่แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ของนุ่นแค่รู้สึกว่านุ่นขอบคุณคุณค่าที่เขาเขาเป็นห่วงเราแค่ถามมากินข้าวแล้วยังแค่นี้เราแบบมีความสุขมากแล้วอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
แต่วันนี้แหวนแยงตามากเลยค่ะแหวนนะ
ค่ะ เฮ้ยเพิ่งบอกเขาไปว่าตั้งแต่แต่งงานมาเพิ่งเอามาใส่
อ่
อ๋
อืม
า
อ
จริงปะเนี่ย
เออ
ทำไมทำไมก่อนอันนี้ไม่ใส่
แล้วทำไมเลือก
เออทำไม
โอกาส
อ่ะพี่
วันนี้เลือกใส่วันนี้คะ
พิเศษ
ค่ะก็นานทีออกงานนะเนาะ
อ่า
<laughs> เปล่าทุกที่ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านไม่ค่อยได้ใส่มันไม่ได้ใส่ในบ้านอยู่แล้วไปไหนก็ไม่ได้ใส่
ไม่เกี่ยวกับว่าเราเป็นคนขี้ลืมขี้วางเอาไว้ไม่
ไม่ไม่ไม่ค่ะก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่แหละสามีเห็น
ค่ะ
เออ
แล้วภูมิใจละวันเนี้ย
อ๋อใช่พี่ท็อปนุ่นทำหน้าที่เมียที่ดีแล้วค่ะพี่นุ่นเอาความดีของพี่ท็อปมาอวดสื่อมวลชนแล้วค่ะ
เออ
ปกติไม่ค่อยใส่ให้เขาเห็นอย่างเงี้ยหรอ
โอเค
ไม่เคยใส่เนี่ยเพิ่งเอาออกมาจากตู้เลยค่ะ
ตั้งแต่หลังแต่งงานนะคะพี่นุ่นโอ้กี่
ใช่ค่ะ
ฮะครั้ง
ปีเจ็ดปี
ครั้งที่สอง
หกปี
หกปีกว่า
ใช่
คือใส่ตอนวันมั่น
ฮะ
ใส่วันแต่งแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลยค่ะลุ้นอยู่ว่าใส่ได้ไหมเอาใส่ได้
ใส่ได้อยู่
จริงๆแล้วลืมไปหรือเปล่าว่ามีแหวนแต่งงานอยู่
ไม่ลืมไม่ลืม
เออแต่ก็คืออยากจะใส่ในวันสำคัญอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่า
เออ ใส่อีกครั้งเมื่อไหร่คะพี่นุ่น
เดี๋ยววันนี้กลับไปถอดอีก
เธอจะชงฉันหรือเปล่าไม่เนาะไม่เนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่
โอเค
เออ
อินเสิร์ตค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แอบโชว์แหวนแบบสวยๆแบบคุณ
แอบ
โชว์แหวนโชว์
แบบ
แต่งงานใหม่
แหวน
อ๋อแต่งงานใหม่
อ่ะพี่นุ่นพี่นุ่นกล้องนี้จ้ะแม่หนึ่งสอง
เขาต้องดีใจกับฉันแน่ๆ
ต้องดีใจ
หนึ่งสอง
เลยอ่ะ
กี่กะลัดนะกี่กะลัด
ไม่รู้ค่ะ
จำไม่ได้
พี่นุ่นพี่นุ่นมองกล้องก่อนแม่หนึ่งสองโอเค
พี่นุ่นพี่นุ่นครับ
เขาจะหาว่าเราขี้อวดหรือเปล่าขอโทษค่ะ
อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
พี่นุ่นขอกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ ขอโชว์แหวนหน่อยค่ะ
นุ่นก็คือทรงผมสั้นตลอด
พี่นุ่นจ๋าขอหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อันนี้คือนุ่นตั้งแต่เพื่อนสนิท
เธอทำไมเปลี่ยนจากเรื่องหนังมาเป็นเรื่องแหวนล่ะ
ใช่ใช่
เรื่องแม่มันเตะตา
อ่ะพี่นุ่นพี่นุ่นกล้องหนูนะ
อันนี้เหมือนวันแบบแต่งงานเลยเนาะไม่ใช่เนาะแต่งงานไม่ใช่
เอ่อแถลงข่าวแต่งงาน
เออ
เนาะ
อ่ะอ่ะพี่นุ่นพี่นุ่นขอขอมองกล้องหนูหน่อยโอเคค่ะสวยค่ะ
นุ่นไหนๆเจอแล้วให้หวยเลย
พี่นุ่นพี่นุ่น
เหรอ
หวยแม่สิบเจ็ดนะวันนี้
ต่อไปเป็นใคร
ค่ะค่ะ
พี่บีค่ะต่อไปเป็นใครเอ่ย
พี่นุ่นพี่นุ่น
ใครอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ต่อนะครับหนึ่งสองสามพี่นุ่นมองก่อนสิพี่นุ่นมองมองก่อนกล้องแนทนะครับ
นี่มันงานแถลงข่าวหนังนะคะทุกคน
แถลงข่าวแต่ง
ครับพี่ชั้นหนึ่ง
แต่งงานค่ะ
แม่คิวต่อไปเป็นใครแม่โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะขอขอปกติบ้างได้ไหมแต่เขาหาว่าขี้อวดขอโทษค่ะ
ได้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 
พี่หัวเขาไป
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กรุณานะคะ
ขอบคุณพี่นุ่นค่ะแม่
รอเซอร์ไพรส์นะคะ